โรงเรียนวัดพระธาตุก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2478 โดยขุนเสวตศาลารักษ์ กำนันตำบลศาลาขาว ใช้ศาลาการประเรียนวัดพระธาตุเป็นที่เรียน ในปีพุทธศักราช 2503 ได้สร้างอาคารเรียนจำนวน 8 ห้องเรียนเป็นอาคารหลังแรก โดยมีพระครูสุนทรธรรมจารี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเป็นผู้อุปการะ โรงเรียนวัดพระธาตุมีพื้นที่ 13 ไร่ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 บ้านศาลาขาว ตำบลศาลาขาว อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี โรงเรียนวัดพระธาตุเป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน มีนักเรียนจำนวน 233 คน ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกะสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดพระธาตุมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สีประจำโรงเรียน น้ำเงินเหลือง ตราสัญลักษณ์โรงเรียน การบริหารงานแบ่งการบริหารออกเป็น 4 ฝ่าย คือ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และฝ่ายบริหารงานบุคคล จากผลการปฏิบัติงานทำได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติดังต่อไปนี้ มีผลการทดสอบ O-NET สูงกว่าระดับประเทศ มีผลการทดสอบระดับชาติ NT สูงกว่าระดับประเทศติดต่อกันทุกปีการศึกษา มีนักเรียนสอบ NT ได้100 คะแนนเต็ม ได้รับรางวัลระดับชาติงานศิลปหัตถกรรม ครั้งที่ 69 รางวัลนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอนรักอ่านโมเดล ระดับภาค 3 ครูดีเด่นด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตจากสพฐ จากการมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทำให้ผู้ปกครองมีความมั่นใจส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนมากขึ้น ชุมชนและหน่วยงานต้นสังกัดให้การยอมรับ โดยเป็นสถานที่ศึกษาดูงาน โรงเรียนคุณธรรมสพฐจากโรงเรียนต่างๆ ทั้งในและนอกเขตพื้นที่มากมาย นอกจากนี้โรงเรียนยังได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ 1. เกียรติบัตรดีเด่น รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนปีการศึกษา 2565 ระดับภูมิภาค ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก 2. โรงเรียนดีเด่นด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต 3. โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 4 ดาว 4. เกียรติบัตรรับรองการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 เกียรติบัตรเป็นโรงเรียนอีโก้สคูลระดับต้น เกียรติบัตรรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น เกียรติบัตรโรงเรียนที่มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT โรงเรียนวัดพระธาตุขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ